สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านเรากลับมาพบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับรายการสบพบพี่น้องวันนี้ก็อยากจะมาหนุนใจพี่น้องนะคะให้พี่น้องมีความเชื่อพี่น้องคะไม่เพียงแค่เชื่อเท่านั้นแต่เราจะต้องประกาศความเชื่อของเราออกไปด้วยเอเมนไหมคะ ก็ในวันนี้นะคะก็มีพี่น้องสองท่านนะคะอยากที่จะมาขอบคุณพระเจ้าแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะคะถึงพระพรที่ได้จากการเข้าชั้นเรียนนะคะที่เรียกว่าชั้นเรียนพี่เลี้ยงที่รักหรือว่าภาษาอังกฤษชื่อว่า The Shepherd นะคะเราอยากจะมาสัมภาษณ์เขากันนะคะว่าอะไรเป็นสาเหตุหรือว่าเป็นเหตุผลที่ทั้งสองท่านนี้ตัดสินใจเข้าร่วมชั้นเรียนพี่เลี้ยงที่รักนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังสองท่านด้วยกันนะคะคือน้องออฟแล้วก็พี่จิ๊บของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ ออฟนะคะ ศศิการวรรณบูรณ์ค่ะ มาจากแคราชพฤกษ์ค่ะ สาเหตุที่ตัดสินใจมาเรียนในชั้นเรียนพี่เลี้ยงที่รักนี้ ก็เพราะว่า อาจารย์ฝน แนะนำมานะคะ ว่าอยากจะให้มาเรียนรู้ตรงนี้ ทางออฟก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะ ไม่ลังเล เพราะว่าตัวเราเองก็อยากที่จะมีความรู้เพิ่มเติมอยู่แล้วนะคะ อยากจะพัฒนาความรู้ที่เรามีอยู่ทางด้านพระคัมภีร์ เพื่อที่จะเอาไปสอนคนอื่นต่อได้ค่ะ ทั้งคนในครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ คนที่เป็นลูกแกะของเราด้วย เพื่อที่จะได้ทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ จิ๊บรจนาตรงจิตวิไกรจากแคราชพฤกษ์ค่ะ สิ่งที่ตัดสินใจเมื่ออาจารย์ฝน เอ่อ เชิญชวนให้มาเรียนในคลาสนี้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า สุดยอดเลยค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากจะต้องการเรียนรู้เพื่อ เพื่อที่เราจะได้ เข้าใจในเนื้อหาที่บทเรียนให้ลึกลงไปแล้ว อยากจะไปแบ่งปันให้กับอย่างใกล้ชิดที่สุดเลยก็คือลูกก็อยากจะแบ่งปันให้เขาก่อนคนแรกให้เขาได้รับ รู้ถึงความรักของพระเจ้าอะค่ะ แล้วเราก็ให้เราเราจะแบบเข้าใจในเนื้อหาได้ชัดเจนและมีประโยชน์ แล้วเราก็อยากจะไปแบ่งปันให้กับ เอ่อลูกแกะหรือว่าผู้เชื่อใหม่ทุกคนนะคะ แบบขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ ที่จัดคลาสนี้อะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหลังจากที่ทั้งสองท่านได้เรียนแล้วนะคะ อยากจะถามว่าได้รับพระพรอะไรบ้างทั้งในมุมของส่วนตัวหรือว่าในการที่จะไปแบ่งปันต่อให้กับท่านอื่นๆนะคะ ได้รับพระพรยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ สำหรับออฟนะคะ ก็ที่ตัวเองเนี่ยเห็นชัดเลยค่ะ ว่าได้รับพระพรอย่างมาก เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ศึกษาพระคัมภีร์มาระดับหนึ่ง เราก็คิดว่าเราก็รู้พอสมควรแล้ว เราก็น่า น่าที่จะ เอ่อ พอจะแบ่งปันให้คนอื่นได้แล้ว แต่ยิ่งพอมาเรียนรู้จากอาจารย์ฝนแล้วเนี่ย ทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่เรารู้นั้นมันยังไม่เพียงพอค่ะ เรายังสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้อีกมากมาย และเมื่อมาเรียนแล้วเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลความรู้ที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้น ได้เข้าใจในเนื้อหาพระคัมภีร์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจที่จะเอาไปเล่าต่อให้กับผู้เชื่อที่อยู่ที่เราดูแลอยู่ ทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ คนอื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ สิ่งที่ได้รับเลยนะคะ หลังจากที่เรียนจนจบนี่ ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะ ที่จัดสรรช่วงเวลาที่เป็นพระพรให้กับพวกเรานะคะ หลังจากที่เราเรียนทุกหัวข้อทำให้เรามีความมั่นใจมากที่เรามีความรู้อย่างถูกต้องเพื่อเราจะไปบอกต่อไปแบ่งปันให้กับผู้เชื่อ ให้กับลูกให้กับคนที่เรารักอะค่ะที่อยากจะให้ได้รับความรอด เราขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะที่จัดคลาสเรียนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้พี่น้องทั้งสองท่านนี้ได้หนุนใจพี่น้องสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับชั้นเรียนนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าการมาเรียนในครั้งนี้เนี่ย อย่ากลัวนะคะว่าจะเสียเวลา มันไม่ใช่การเสียเวลาเลย จริงๆแล้วคือเราเนี่ยได้รับประโยชน์มากมาย ได้ใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น ได้เข้าใจในพระคำของพระเจ้ามากขึ้นนะคะ ก็อยากจะ ฝากข้อพระคัมภีร์หนุนใจนะคะ เป็นมัทธิวบทที่เก้า ข้อที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด นะคะ แล้วพระองค์ตรัสกับสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากหนักหนา แต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนา ให้ทรงส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ เราเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นคนงานที่จะไปช่วยเก็บเกี่ยวคนเข้ามาในดินแดนสวรรค์ของพระเจ้านะคะ ฝากให้พี่น้องทุกคนรับไว้พิจารณาแล้วก็สมัครเข้าเรียนในชั้นพี่เลี้ยงที่รักนี้ในคลาสในชั้นเรียนถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่น้องคะอย่าเสียเวลาเลยนะคะเราอยู่ยุคสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะมาเป็นคำพยานข้าพเจ้าเป็นคนที่ไม่กล้าพูด ใน ไม่กล้าที่แบบจะไปประกาศให้กับคนที่ไม่รู้จักอะค่ะหลังจากที่เรามาเรียนคลาสนี้แล้วเรารู้สึกเราได้รับความรักของพระเจ้า พระเจ้ามาตัดผ่านเรา มามาพูดกับเราผ่านอาจารย์ฝนในทุกชั่วโมงที่ที่เราเรียนเลยอะค่ะ ขอหนุนใจด้วยข้อพระคัมภีร์นะคะ ด้วยมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แหละ เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปจนกว่าสิ้นยุค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะพี่น้องได้ฟังพระพรจากพี่น้องที่น่ารักทั้งสองท่านไปแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะได้รับการหนุนใจ เราได้มีโอกาสมาเข้าร่วมชั้นเรียนพี่เลี้ยงที่รักด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราเปิดเป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ เพิ่งสอนไปได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ ยังตามมาทันนะคะ รุ่นแรกประมาณ ยี่สิบ ท่านนะคะ รุ่นที่สองนี้ก็เกือบเกือบยี่สิบ ท่านนะคะ ยังพอรับได้อีกนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ข้าพเจ้าหรือว่าหัวหน้าแขกของพี่น้องก็ได้นะคะ และในช่วงสุดท้ายนี้อยากจะประชาสัมพันธ์ธุรกิจของพี่น้องในคริสตจักรของเราอีกสองธุรกิจด้วยกันนะคะ ธุรกิจแรกเป็นธุรกิจน้ำเต้าหู้นะคะ ต้องบอกเลยว่านะคะ เป็นน้ำเต้าหู้ที่อร่อยที่สุดที่ข้าพเจ้าเคยทานมาเลยนะคะ คุณภาพมากๆเลยนะคะ ต้องแบบกดไลค์ให้เลยนะคะ เอิ่ม เป็นธุรกิจน้ำเต้าหู้ของน้องบี แล้วก็น้องอลูนะคะ เป็นทั้งครอบครัวนะคะ มา เอ่อ ขายน้ำเต้าหู้นะ นอกจากน้ำเต้าหู้ที่เป็น signature แล้วนะคะ จะมีทั้งขนมปังสังขยา มีน้ำขิงนะคะ แล้วก็ตอนนี้มี เอ่อ ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือ เอ่อ เต้า เอ่อ เฉาก๊วยนมสดนะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็คือเฉาก๊วยนมสดนะคะ ซึ่ง เอ่อ รับประกันความอร่อยเลยนะคะ โดยพี่น้องในคริสตจักรเรา เพราะว่าทุกคนได้ชิม น้ำเต้าหู้ของพี่น้องเรากันทุกช่วงอีสเตอร์เลยนะคะ นะ แล้วก็ เอ่อ ขายอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าใครอยากจะไปอุดหนุนนะคะ ขายอยู่ที่สนามบินน้ำ สี่สิบสอง นะคะ อ่า อยู่ข้างๆเซเว่นเลยนะคะ เข้าไปในซอยไม่ลึกเลยนะคะ แล้วก็ อ่า อยู่ข้างๆเซเว่นเลยนะคะ พี่น้องผ่านไปแถวนั้นนะคะ หรือผ่านมาแถวนนท์นะคะ อย่าลืมแวะเข้าไป อ่า ชิมนะคะ แล้วก็ซื้อกลับบ้านกันเยอะๆนะคะ นะ แล้วก็ เอ่อ อีกหนึ่งธุรกิจนะคะ ก็คือธุรกิจน้ำยาล้างผักกรินนะคะ น้ำยาล้างผักกริน อ่า ต้องบอกว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่นำโดยพระเจ้าจริงๆนะคะ อ่า ก็ เอ่อ น้ำยาล้างผักเนี่ย เป็นน้ำยาล้างผักที่ได้มาตรฐานอย.ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือผลิตจากสารสกัดทางธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ข้าพเจ้าเป็นลูกค้านะ ใช้หมดไปหนึ่งขวดแล้วนะคะ ตอนนี้ซื้อ ซื้อไม่ใช่แค่ซื้อที่บ้านนะคะ ซื้อแจกหลายๆบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าใช้ดีมากๆนะคะ ข้าพเจ้าเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ แล้วพอน้องทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเนี่ยใช้ด้วยตัวเองแล้วมันเห็นความแตกต่างกับยี่ห้ออื่นเลยนะคะ เอ่อ แล้วยิ่งตอนนี้เราทำอาหารกันอยู่บ้าน เอ่อ บ่อยๆเนี่ยนะ เราทำอาหารกินเองเนี่ย เราสามารถที่จะล้างผักล้างอะไรได้ เอ่อ อย่างเต็มที่เนี่ย อยากจะแนะนำให้พี่น้องมีติดบ้านกันไว้เลยนะคะ นะคะ ก็มันจะเห็นเลยนะคะว่า เอ่อ สิ่ง สิ่งสกปรกต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่ออกมาตอนที่เราล้างผักผลไม้นะคะ ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งนะ พี่น้องสามารถที่จะดูรายละเอียดได้นะคะ ใน ใน เอ่อ ภาพนิ่งนะคะ ที่ขึ้นในตอนนี้นะคะ กลิ่นนะคะ น้ำยาล้างผักผลไม้นะคะ สารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ฝากทั้งสองธุรกิจของพี่น้องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเวลานี้นะคะ เป็นเวลาที่เรานั้นจะไปรับพระพร กันในช่วงนมัสการของคริสตจักรแล้วนะคะ พี่น้องพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่การอธิษฐานและนมัสการกันเลยค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ